เอาไว้ห่างๆหน่อยแล้วกัน
ทีมเริ่มเปิดแสงเปล่า
เฮ้ย
แสงอะไรอะ
แล้วแม่งไปเอาบัฟวิ่งไอตัวขี้รัวทีนี้แม่งพุ่งเลยเรียบร้อยได้อยู่ป่าวะ
ได้
มันพุ่งซ้ำอ่ะ
ได้
ไม่ได้บัฟนินมาหาผมนะ
เอาแล้วขี้รัวแหวนไปไหน
บัฟบัฟนูไม่ใช่บัฟนิน
ไหนมันบั๊กหรือเปล่าตอนนี้
โอ้โหไอ้เหี้ยบั๊กไปทั่วเลยกู
ผมฮิวแล้วนะ
อาครับที่รัวด้วยครับ
โอ้กูทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ที่รัวขอบัฟด้วย
มีวิธีมันมีล้างบัฟด้วยเหรออ๋อมันมีสาบด้วย
สุพีมยังไม่ได้บัฟนูนะครับ
ไม่ต้องเอาครับ
เห็น
เฮ้ยผมลืมทำหน้าที่จอดขอดูดหน่อย
เฮ้ยเจ็ดวิ
เฮ้ยเจ็ดวิแล้วเจ็ดวิแล้วเฮ้ยหมอวิ
เขาอยู่ไหนวะไม่ได้บัฟ
ไหนแก๊งดาบอยู่ไหนเอาโล่ไป
โอ้ยเกือบเอาสหายไม่ทัน
โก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 
เลือดมันหายไปไหนวะกดอะไรขาดกดอะไรวะเนี่ย
ทีไม่ได้กดไอ้นี่เหรอ
อะไรวะ
เปล่าเปล่าเลยเอ้าเนี่ยผมยังไม่ได้สหาย
อ๋อหมอผมไกลไปมั้งถ้างั้น
โอ้
ไม่มีหมัดเละแน่
เดี๋ยวเดี๋ยวปั้นก่อนปั้นแรกก่อน
ต้องชนะอ๋อหมูแล้ว
อุ้ยติดแข็งไอ้สัส
ไล่ลักอยู่ป้านเราอ่ะจอข้างหลัง
บ๊อบบี้เหรอบ๊อบบี้สตาร์นะ
ไอ้เหี้ยมันออกมันเล่นวิชาแต่มันเล่นบัฟม่วงเหรอวะทำไมกูโดนบัฟ
แตกยัง
ยังยังปั้นยังไม่ได้นะ
เหี้ยโดนหมัด
อื้อหือ
ปั้นยังไม่ได้เหรอทำไม
ยัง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 ไม่มีใครตีสักคนเลย
ได้
ผมไม่เห็นปั้นด้วย
ผมยืนตีอยู่คนเดียวกับกับจอสองคนเลยเมื่อกี้
ไม่ผมวิ่งไปแล้วผมไม่เห็นปั้นด้วยผมก็ตายไปแล้ว
ไปไปไป
ยัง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 ไม่ยังไม่ยังไม่แตกเลยเนี่ยมันคลองปั้นอยู่นะมันคลองปั้นอยู่นะมันคลองปั้นอยู่นะตีปั้นหน่อยตีปั้นหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
ปั้นอยู่
ลบลบข้าง
ปั้นแตกแล้วแตกแล้ว
แตกแล้วแตกแล้ว
ลบลบลบข้างไอ้ซอยไปแล้วนะ
แตกแล้วแตก
ตีบ่อยได้แม่ง
โอ้สะท้อนไอ้เหี้ยวิสะท้อนไปกับกูเลยนอนด้วยกัน
โอ้ยเล่นไม่ได้เลยเว้ย
โอ้ยเหี้ยกดไวช็อคไม่ได้เหี้ยอะไรเนี่ยได้แล้ว
แต้มห่างเยอะนะ
เฮ้ยมันกดไวช็อคไม่ได้
ตีปั้นแล้วนะมันตีปั้นแล้วนะ
เฮ้ยจะเก็บเงินไว้
นี่ผมกดไวช็อคไม่ได้อ่ะ
หมัดไม่ได้ลงไปอย่างเหี้ยเลย
แช่หมดแล้ว
โอ้ห่าง
แช่บ้างแล้ว
ห่างเยอะจัด
โอ้แม่งโดน
โอ้โหไอ้เหี้ยเต็มหน้าบ้านเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยผมกดไปช็อปไม่ได้
โอ้ติดห้ามตีด้วย
ลบข้างไปแล้วนะบ๊อบบี้ลบข้างไปแล้วนะ
โอ้ยช็อปกดไม่ได้ ก็ดีตัวเลยนะ อะไรอ่ะ
ช่วยจอตีปั้นหน่อย
โอ้โหกดไวช็อปไม่ได้
ตีตีตีไปได้หรอวะแม่งทำไมมาขาดใจวะ
ไอ้บ๊อบบี้อยู่ไอ้บ๊อบบี้อยู่ป่าไผ่กับมิโกะผม
แช่แช่
สี่พันเจ็ดร้อยเองเจ็ดร้อยเองโฟกัสดีๆโฟกัสดี
ไปไป
บ๊อบบี้อยู่ป่าไผ่กับ
ๆอ้าวไรลักเผื่อยิงแล้วเหรอเผื่อยิงแล้วก็โดน
บ๊อบบี้อยู่ป่าไผ่กับผม
ไอ้เหี้ยกด
ล่อมันไว้ซันอย่าให้มันออกมาเล่นกับมันอยู่ในนั้น
ไม่ได้
เออมันเออมันมันมา
เออพี่ไปตีหมอแล้ว
เกิดแล้ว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 ครับ จี้ซอยหน่อยจี้ซอยหน่อยจี้ซอยหน่อยผมโดนฟรี
ไอ้เหี้ยขนาดไวช็อปกดไม่ได้เนี่ย
พูดดีๆนะตุ้มใครโดนฟรี
อุ้ยดาบนั้นขึ้นสนอง
ผมโดนฟรี
แต่ไม่ตายนะพี่รู้อะ
แต่ว่าจอร์ดแต่ว่าจอร์ด โอ้ย
ผมโดน
ไอ้เหี้ยมันมามันมาไล่ตีผมสองตัวบ๊อบบี้กับซอยอ่ะ
ไม่ก็ผมโดนตีบอกเสียสามไงผมก็โดนฟรีไงจอร์ด
โอ้โหหมัดล็อกไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้
คุณแค่สิบสาม
เหี้ยกดไวช็อปไม่ได้
แม่งมากันกี่คนวะเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้ช่องมันเต็มเว้ยแล้วผมกดไวช็อป
เราสิบเอ็ดมันสิบสี่ก็มันเยอะกว่านิดหน่อย
ตากวันที่ตีมาหน่อยตากวันที่ตีมาหน่อยโอ้พี่มาตีมาเร็วตัดตีให้
มาเยอะกันจังเลยเนี่ย แล้วก็หมัด
ก่อนจะตายกูต้องเอาปั้นนี้ไปด้วย
อุ้ยติดแข็งเฮียแล้วเฮียแล้ว โอ้โห
อยู่ในบ้านเต็มเลยเนี่ย
จะทำข้างไม่ได้เนี่ย
โอ้พี่หมัดผมไม่นี่มันบั๊ก
เสียงพี่นนท์
ใช่ใช่
วันนี้หมัดบั๊กพี่นนท์เอาลงไม่ได้
เหมือนยาอะไรผมแม่งขาดเพราะวะเฮียทำไม
ไป กดเดลยาป่าตอนที่อันนี้อยู่ครับ
บัฟจีกดแล้วหม้อก็มี
สัญญาณอยู่ไหน
โอ้
เริ่มเริ่มห่างเยอะแล้ว
ข้างหลัง
ข้างหลังเต็มเลยนะข้างหลังเต็มเลย
จอโดนห้าหมื่นแปดหมื่นนี่เหี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหี้ย
โอ้โหแค่พิษก็แตกแล้วอะไรวะ
โอ้โหเยอะจัดว่ะไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เลยข้างหน้าบ้านแม่งแบบเต็มอ่ะ
เออผมออกมาพิษแม่งก็แตกละ
จะหย่องเล่นปะเนี่ยไอ้เหี้ย อยู่ในดิสปะ
เออ อยู่ไหมเดี๋ยวเช็ค
อยู่อยู่เข้ามาแล้วสายลับ
เออ คือเฮียอะไรสายลับ
ดูดูเนี่ยยืนนิ่งอยู่เนี่ยพี่หยองเล่นปะเนี่ย
พี่หยอง หลุดเปล่า
อ๋อเหี้ยเขาบอกเขาจะเข้ามาแจกวันนี้เหี้ยแจกจริงด้วย <laughs> เขาจะไม่กดยาเขาบอกอยู่
เอาเป็นไรอ่ะ
ไปแซวเขาเมื่อวานเนี่ยผมอะ
โว้ยเอ้ยคาใจจัดเล่นไม่ได้ออกฟรีเกมแม่งไงแต่
จอครับดาบมาครับ
เอามาเลย
ผมคิดให้สองรอบครับ
แค่หันไปก็ตายแล้วอ่ะ
เอ้าโดนอะไรตายวะ
นูม
<laughs> โดนอะไรตายวะ
แค่เหมือนตัวทำไมวันนี้ตัวกูมันบางๆมันขาดเลยวะ
ไม่คนมันเยอะเว้ยจอร์ด
ไม่มันไม่มีคนไปช่วยค้ำช่วย หาร damage เนี่ย
มันไม่มีคนค้ำจอร์ดไง ผมอยู่กับตะเก้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยหันมันวิ่งมาทีสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่า
คือคืออะไรรู้วะผมกดอะไรช็อปไม่ได้เลย
มันโดนเหมือนผมเลย
นี่ไงพี่หยองออกไปแล้วเอาเอาออกจากวอลเลย
หลุดเปล่าเน็ตกากไอ้เหี้ย ไม่ก็ไฟดับ
รีรีตัวอย่างเดียวไม่พอสลับต้องใส่คีย์ใหม่เลย
อืมต้องปิดเกมไปเลยอ่ะ
อุสะท้อน
ไม่งั้นเป็นแบบอย่างเงี้ย นั่งสมาธิ
พี่บ๊อบผมขอตีพี่หน่อยพี่
โอ้โหโดนทอน โอ้ตายหมดเลย
เว้ยเอ้ย เว้ยเอ้ย
ดูสองแปดเห็นแล้วท้อ
เอาพี่โกไปเล่นก็ไม่ได้ล่ะ เหี้ย
ที่ที่อยู่จุดบั๊กใช่ปะ
อืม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  อืมอืม เล่นยังไงดีเรานี่แน่
โอ้โห
เหงาว่ะไอ้สัส
โอ้โหเฮียพิษเต็มหัวกระบาลเลย
เว้งเลยเหี้ย
โอ้โหเหี้ยสะท้อน
สู้เขาจุดจุด
มันวิ่งไปเลย
บอก บอกคาโมอยู่ไหนอะตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเกิดให้
ปั้นเกิดนะครับปั้นเกิดนะปั้นเกิดนะ
โอ้โห
ได้ครับ เดี๋ยวไปตีให้ครับ
ตัวมาอีก
โอ้โหพี่เฉิน ห้าสองห้านี่อยู่ไหนนะ
โอ้โหติดห้ามปั๊มด้วยหยาบ
กด ปั๊มไอ้สัตว์แต่กดอะไรช็อปไม่ได้เฮียจะร้องไห้
เหี้ยแข่งโป๊ก
หายหมดวะ เอ๊ะอะไรข้างจอมันหมดวะทำไมมันไม่ล้นห้าแถววะ
โอ้โห
เติมหม้อเปล่า
หม้อไม่ลืมครับหม้อเช็คก่อนวอลเริ่มละ
ที่เราตายเยอะจังเลยเหี่ยวเลยไม่ได้เลยเราที่แต่ปั้นนะ
ไอ้เฮียลูกแก้วไม่มีก็ว่าอยู่ เชี่ยอะไรวะน่ะเต็มในบ้านเลยสัตว์
โอ้ยเหี้ยหมัด
โอ้โหลูกแก้วไม่มีพี่นนท์
โอ้
โอ้โหจะลดพิษให้พี่ไงเนี่ย
เอา
ตีเข้า ตีเข้าไป
โอ้โหไอ้เหี้ย
บ้านเต็มเลยสี่ห้าตัว
ทืบมันเดี๋ยวผมไปช่วยพี่ พี่ลุยเลยพี่
จริงเหรอมาแล้ว
จอร์จรับเอง
จอนรับเองอะ
ศพนี้เป็นของจอร์จ
มีกะทิมา โอ้โห โอ้แข็ง เรียบเลยกูอย่างนี้แตกแน่นอน
ลดให้แล้วพิษอ่ะตีบอล
โอ้โหกำลังพุ่งไป
แข่งโป๊ก
ไอ้เหี้ยขนาดไรพอยังมีพันกวางทีเดียวตายห่า
เออ ที่รอบ
โอ้ไอ้เหี้ยหมัด
อื้อหือ เต็มหัว
ไปแม่ง
เต็มหัวกระบาล
จุดหมาย
แต่ยังไม่แต่ยัง
ไปบ้านอย่างเดียวเลย
ทำล่าไอ้หน้าดาว
จะเก็บเงินไว้
เฮียมึงนินจาหรือมึงหนูไอ้เฮียมึง
หนูที่ไหนมันบักยิงใส่กู
อ่าเหี้ย
เอ้าเวรละ ตัวใกล้ๆไม่ล็อก
<laughs> หนึ่งหนึ่งก็ได้ใช้กะปิอยู่โหเอ้ย
โอ้ยแข็งแข็งต่างไอ้เหี้ย
มาแล้วซอยมาแล้วซอยมาแล้ว
แต่ไม่มีใบช็อคไม่ระเบิด
มาดิมาดิมาดิเข้ามาพี่ เข้ามาพี่
ในบ้านเป็นล้านตอนนี้
เอ้า
ไม่โดนเลย
เอ้าเชี่ยตายได้ไงวะ
โอ้โหเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยทวนเหี้ยนี่
จะตีมันได้โอ้โหพี่จอร์จจัดการโอ้พี่จอร์จโดนไอ้เฉิน ตัดคอ
เอ้าโอ้โหโดนสวนตายเหี้ย
เหี้ยดาว เอื้อ ใครโดนกัน
อื้อหือดาบนั้นคืนสนอง
ยากว่ะ
ไปเลย
ไม่มีไฟช็อค
เลยตายวะ
จะลดแก้ได้กี่ครั้งใช่ไหม
อุ้ย
พิษพิษพิษไม่พิษอ่ะ
อย่าโดนนูยิงนะ
พี่เขาไม่พิษใส่ซอยเหรอ
เอ้า
หายหน่อยจ้า สองนาที
เลยอะวันเนี้ย
ถ้ากดไฟช็อคไม่ได้ใช่ไหม
โอ้สะท้อนอีกอะ
อุ้ยหกหมื่น
ไม่เป็นไร เราไม่พร้อมหลายอย่าง
เออ
คนก็ไม่ครบคนหายไปเยอะ
คนเรา
ไม่ได้พี่หยองก็หลุด
เด้งสองมีผมตอนหยองนี่บันไลแล้ว
หยองมันตั้งใจโยนแต่แรกแล้วไม่เล่นแต่แรก
ใช่เหรอ
เออเขาจะโยนอยู่แล้วเขาบอกตั้งแต่กลางวันแล้ว
ใจเท่าขี่มด
โอ้โหไม่ติดปลาเลย
แม่งโถมบ้านกูเอาโตออกเลยสัตว์ตายไปหกตัวกูออกเกะกะ
โอ้โหกูตาย
ลบข้างได้ห้าหกตัวตัวที่วิ่งมาบ้านอ่ะ
โอ้โหห้ามไปไอ้เหี้ยคนเล็ก
โอ้ย
อีกครึ่งนาทีครับเอ้ยเออใช่
เราไม่ได้
แม่งเลยตีไม่ได้เลยอันนี้มันแก้วหมด คุมพิษจะนั่นแหละหมดแล้วหมดอีก
ห้าเลย
โอ้โหเฮียเต็มบ้านเลยสัส
เก็บบ้านก็ได้
อ่าแตกหมด
นาทีสุดท้ายสิบวิ
เสียดายยา โอ้ยแค่ยิงปุ๊บสะท้อนปั๊บไอ้สัส
จบครับ
เตรียมตัวเลย
เที่ยงคืนเอาใหม่ เออเหี้ยคำรามมาแน่กูว่า
ไม่เป็นไร
ยิงเลยยิงเลยยิง